นิสัมมะกะระณังเสยโย จงใคร่ครวญเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำ พุทธศาสนสุภาษิต นิทานชาดก เรื่องชายหนุ่มกับพ่อ หลิทราคชาดก ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายหนุ่มคนหนึ่งบวชเป็นฤาษีพร้อมกับพ่อตั้งแต่เขายังเล็กๆ ตั้งอาสมอยู่ในป่าลึก บริเวณริมฝั่งแม่น้ำ เช้าวันหนึ่งเขาออกไปหาอาหารผลไม้ในป่า เขาพบกับหญิงสาวรูปงามคนหนึ่ง นางเกิดชอบพอเขา เลยชวนให้ไปอยู่ในเมืองสร้างครอบครัวด้วยกัน ดีกว่ามาอยู่ในป่า มันลำบากไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่ในเมือง นางกล่าวว่า อยู่ในป่ารักษาศีลจะดีได้ยังไง สู้อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ จะทนลำบากอยู่ในป่าทำไม อยู่ในเมือง อยู่ที่บ้าน สบายสะดวกกว่านี้เยอะแยะ บางคนเขารักษาศีลในบ้าน ก็ดูมีความสุขมากกว่าคนที่รักษาศีลในป่าเสียอีก ไปกับข้าเถอะ ชายหนุ่มคิดอยากจะไปกับนางมาก เพราะที่นางพูดมาก็น่าสนใจ เขาให้นางเดินล่วงหน้าไปก่อน เขาจะบอกพ่อและตามนางไปทีหลัง เขากลับมาที่อาสมมาบอกพ่อเรื่องที่จะไปอยู่กับนาง ก็เลยถามพ่อว่า ถ้าจะอยู่กับคนหมู่มากจะต้องรักษาศีลอย่างไร ต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง พระฤาษีจึงบอกว่า ลูกเอ้ย ใครที่รู้จักเจ้า อดทนเจ้าได้ อดทนต่อคำพูดของเจ้า เข้าใจในสิ่งที่เจ้าเป็น ไม่ทำชั่ว ทั้งกาย วาจา ใจ มีสติปัญญาฉลาด อยู่ในศีลธรรม เจ้าอย่าไปคบกับคนชั่ว นักเลงพนัน พวกคนพาล จงหนีห่างจากคนที่ไม่ดี เพราะความพินาศย่อมเกิดกับคนพาล จะมีแต่ทุกข์กับทุกข์ จงเลือกคบคนดีนะ ลูกนะ เมื่อเขาฟังพ่อพูดจบแล้ว เขาจึงตอบกับพ่อไปว่า ผมขออยู่กับพ่อดีกว่าครับ สังคมในเมืองน่าจะหาคนดียากมาก ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงคิดไตร่ตรองก่อนที่จะกระทำทุกครั้ง ที่มาหนังสือธรรมนิทานชาดกจากพระไตรปิฎก พระเจ้า500ชาติ เพื่อนๆท่านผู้ฟังคะ ฟังนิทานจบไปแล้ว เพื่อนๆท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ